อากาศหนาวหลายพี่น้อง ลมแห้งแห้งทางนอก แต่ว่าก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกหรอกว่าอยู่ในบ้านคือเก่าแล้วค่ะ ก็มาคุยกับพี่น้องทักทายพี่น้องยามเช้าเนาะค่ะมื้อนี้ก็วันเสาร์แล้วค่ะ วันเด็กมื้อนี้ค่ะ วันเด็กแห่งชาติ พากันลูกพาหลานไปเที่ยวใส่กันแน่เนาะมื้อนี้เนาะแต่ว่ายายอไม่ได้ไปแล้วค่ะมื้อนี้เมื่อวานพาไปมาแล้วเมื่อวานไปเฮ็ดกิจกรรมที่โรงเรียนหลานมาแล้วค่ะมื้อนี้บ่ได้ไปใส่มื้อนี้เพราะว่าข้างนอกก็ลมแฮงแล้วก็ผ้าบ่ทันได้ซักก็หลาย <laughs> แต่ว่ามาคุยทักทายกับพี่น้องเด้อค่ะเด้อสะออนเนาะค่ะเนาะผู้เพิ่นได้เหรียญหลายๆก็อ่อนซ้อนเพิ่นค่ะเจ้าของก็บ่ทันได้ดอกค่ะ แต่ว่าก็สู้คือเก่าบ่ท้อบ่ถอยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮาเฮ็ดบ่โดนแล้ว เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า อากาศหนาวก็ดูแลสุขภาพนำบ่มีหยังที่ว่าเฮาเฮ็ดแล้วสำเร็จเลยดอกค่ะเนาะต้องใช้เวลาทั้งนั้นแหละแค่เฮาปลูกต้นไม้เนาะต้นไม้ต้นไรคือกัน ปลูกผักชีปลูกหยังคือกันเฮาก็ไปเฮาต้องซื้อเมล็ดมาหว่านก่อนแม่นบ่ค่ะจั่งสิได้ผลผลิต คือกันเนาะค่ะเนาะแต่ละคนก็ความสามารถบ่คือกันอ่าผู้เพิ่นอ่าเก่งผู้เพิ่นรู้เพิ่นก็สิสำเร็จก่อนสำเร็จไวเนาะค่ะ แต่เฮาก็เฮ็ดไปตามอ่ามาตรฐานของเฮานี่ล่ะบ่ใช่ว่าเฮาเฮ็ดทีหลังก็บ่แม่นที่บ่สำเร็จค่ะ ก็คือค่อยเป็นค่อยไปเนาะค่ะ ตอบคอมเมนต์แหน่ลงโพสต์แหน่ไลฟ์สดแหน่ไปซั้นล่ะพี่น้องก็บ่มีหยังเฮาก็เขาเฮ็ดของเฮาไปดีกว่าดีกว่าอยู่บ้านซื่อๆ <laughs> เพราะว่าคนที่ที่ว่างงานก็ที่ก็สิมีเวลาแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ถ้าคนเฮ็ดงานก็ตื่นเช้ามาก็ต้องไปเฮ็ดงานเนาะเวลาว่างก็จะได้มาลงโพสต์หรือว่าได้มาตอบคอมเมนต์หมู่เนาะค่ะ แต่ว่าเจ้าของก็อยู่บ้านเกษียณมาแล้วก็อยู่บ้านบ่ได้ไปเฮ็ดงานทางใดก็ไคแหน่อยู่ค่ะ มีเวลาได้เบิ่งโพสต์เบิ่งคลิปเพื่อนแล้วก็ได้มาตอบคอมเมนต์เจ้าของแหน่แต่ว่ามันไปหลายบ่ได้เนาะค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ไปหลายบ่ได้ เพราะว่า เดี๋ยวมันโดนไอ้นั่นจำกัดอีก <laughs> คอมเมนต์หลายก็บ่ได้เนาะพี่น้องคอมเมนต์หลายก็โดนจำกัดอีกคอมเมนต์อีก <laughs> ค่อยเป็นค่อยไปนะคะเป็นกำลังใจให้กันไปนี่แหละค่ะพี่น้องจ้า <laughs> อากาศเย็นค่ะอากาศหนาวหลายแล้วก็ออกมาจากอะไรมีครัว กินข้าวไปน้ำแล้วก็คุยไปน้ำก็เลยออกมา คุยทางนอก <laughs> ทักทายพี่น้องคือเก่าแล้วจ้า เป็นกำลังใจให้กัน คนใหม่เนาะค่ะก็เป็นกำลังใจให้กัน คนเก่าก็ยินดีนำเพิ่นเนาะผู้เพิ่นสำเร็จแล้วเขาก็ไปเบิ่งเพิ่นมาปรับปรุง แนวทางของเพิ่นนั่นแหละค่ะเอามาเฮ็ดช่องเล็กๆของเราค่อยเป็นค่อยไปพี่น้องเนาะค่ะเนาะก็สุขสันต์วันเด็กเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ก็เด็กน้อยเอ่อเป็นเด็กน้อยเป็นเด็กดีของพ่อแม่ของปู่ย่าตายายทุกคนเด้อค่ะเด้อเรียนหนังสือเก่งๆบอกว่านอนสอนง่ายทุกผู้ทุกคนจ้า โชคดีมีความสุขนะเด็กๆเด้อ